สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ <coughs> พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ อยู่กับเจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูที่ที่เทที่ลงดินครับ ให้น้องนัตตี้ขับครับ ไปดูที่เทกันครับ เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า เจอดินแข็งครับ มีแต่เจอดินแข็งครับวันนี้เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า ครับ นี่ครับ เสียเอครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ
ขึ้นดีรถแล้วเฮา
ไปครับ น้องนัตตี้พาไปครับ
โอ้ อะไรอย่างเงี้ยเด้อ นี่นี่เห็นบ่
อืม เอาอีกจะคลิปหนึ่งกัน จะไปทายวันวันดำดิน เดี๋ยวแล้วสิครับดอกไปนี่
อืม
บอกเยอะเอาคลิปก่อนบอกอยู่
เฮาวะเอาอันนั้น ความมาบอกว่าเออถอยถอยเอาดินให้หน่อยเด้อสั่น เอ้ยมีสมอย เนี่ยหมอนี่
คลิปครับน้อง เดี๋ยวก็น้องนัตตี้ครับน้องนัตตี้จะพาไปดำดินครับ เดี๋ยวจะไปโบกรถให้
โบกเฮ็ดหยัง
โบกโบกมันลงให้ รถเท่าแก่ครับ เดี๋ยวยุ้ยต้อยจิ๋มครับ ส่วนรถผมบุ๋มบิ๋มเจริญทรัพย์ครับ ไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวผมว่าจะโทรหาอีกเท่าแก่หนึ่งครับ เอาหากันได้ที่เที่ยวหนึ่งบรินี่
เอาจักไปเลย แล้วเราก็บ่ใส่เกียร์สองค่ะ
อืมใส่เกียร์สอง นี่สเต็ปการเข้าเกียร์ของน้องนัตตี้ครับ
ไปทางกระโต
เจออยลี่ไปใส่เนาะเจออยลี่นี่นะ
เจ้านี่บ่อยู่ในรถบ่
ไม่ได้สมัครเน็ตครับวันนี้ นู่นแหละครับเดี๋ยวตอนเย็นถึงบ้านครับเดี๋ยวจะอัปโหลดให้ดูครับ เดี๋ยวเมมเต็มครับ
รถเฮาขึ้นได้อยู่บ่นี่
ขึ้นได้
ได้ติ
แต่ว่าต้องเฉียงขึ้นได้
อ๋อ
ถ้าขึ้นทางตรงมันก็บ่ได้เลย ต้องเฉียงขึ้น
บ่บ่พื้นมันคือแคบแท้เฮาเบิ่ง
ได้ได้บ่มีปัญหา
เผลอแป๊บเดียวแล้วตกคลอง
นี่ครับใกล้จะถึงที่เทแล้วครับ
เสียชาติเสียชาติ <laughs> บุกอยู่ยาม ได้มีเขากระเทมาพี่เลยบ่
นี่นี่
เทมาจนฮอดอันรถอันนี้พี่บ่
เออ นี่นี่นี่คันนานี่คันนาแนวนี่นี่
แนวใด ตัวไหนแนวอันนี้
นี่แนวเฮือนนี่แนวเฮือนท้อเห็นบ่นี่
อ๋อเดี๋ยวสุดแล้วล่ะ มีแต่เฮาเนี่ยแหละเททั้งตัว
ลงไปหลุมเลย
บ่เหลวเต็มแล้ว
เดี๋ยวจะลงไปโบกรถให้ นั่นครับที่เทครับ เดี๋ยวผมจะลงไปโบกรถครับ
สิให้เทไทย
เออเดี๋ยวเขาจะลงไปโบกรถให้
ไปลงไป
ไปครับ ลงไปโบกรถให้น้องนัตตี้ครับ นะครับ ที่เทเราครับ ส่วนเดอะแมนครับ รถไถเราครับ วันนี้ สบายเลยครับ วันนี้รถไถ งานแปลงครับ ไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวรถขึ้นมาเบิดก่อนไปเลยไปเลย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ กำลังมาอีกคันหนึ่งครับ มาอีกแล้วคันหนึ่งครับ รถเสียไผครับคันนี้ ร้อยเก้าห้าครับคันนี้ ใน ครับ ชมกันไปยาวๆครับคลิปนี้ บริเวณนี้ครับ เนี่ยเกาะไป <laughs> โอ้ย มุนไปเนาะเจ้ากันเลยเนาะ มาครับ รถเท่าแก่ครับคันนี้ เราให้เทคอนฮันบ่ อ๋อตกมาฮันอ๋อ อ๋อพอพอ ครับรถเท่าแก่ครับ ครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ